สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมนะครับวินคอนโททีวีขอโทษนะครับที่สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ลงคลิปก็คือผมยุ่งเรื่องปัญหานักเรียนอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการนอนนะครับนอนยังไงให้ตื่นแต่เช้าตามเวลาที่กำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นคุณเคยไหมครับเรานอนเรานอนอะนอนไม่รู้กี่โมงแต่ตื่นสายตื่นสายแล้วทำอะไรไม่ทัน แล้วก็โดนพ่อแม่ดุอีกก็มันก็ไม่ดีเลยใช่ไหมครับวันนี้ผมก็จะมีเคล็ดลับมาบอกว่านอนยังไงให้ตื่นแต่เช้าและตามเวลาที่กำหนดไว้นะครับเดี๋ยวพูดอย่างนี้มันไม่ต้องไม่เข้าใจต้องพูดในกระดาษ นี่ครับนี่คือนาฬิกานะครับสมมติว่า อยากเราอยากตื่นตอนเจ็ดโมงใช่ไหมครับเนี่ยเราจะอยากตื่นตอนเจ็ดโมง ปกติคนเรานั้นจะนอนเวลา แปดถึงสิบชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากนอนเต็มอิ่มเราก็ต้องนอนประมาณสามทุ่มถ้าเราอยากตื่นเจ็ดโมงนะ นอนสามทุ่มนอนนอนนับดูเลยครับ หนึ่งสองสามสามอยู่นี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบแล้วก็จะนอนพอตื่นตอนเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดโมงพอดีใช่ไหมครับเราก็จะนอนได้เต็มที่นะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ ที่เรานอนตื่นสายเพราะส่วนมากผมรู้นะคนอื่นเขาจะนอน คุณชอบนอนกันเวลาประมาณนี้ใช่ไหม เป็นเพื่อนทักไลน์มาบอกว่าเขานอนประมาณตีหนึ่งจิบจิบตีหนึ่งจิบจิบโอ้โห เสียงรถนะครับ ตีหนึ่งจิบจิบตีหนึ่งจิบจิบก็จะตื่นเวลา เวลา แทบแทบไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยนะครับจะตื่นเวลานี่ตื่นเวลาห้าห้าโมงเช้าก็จะแทบไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ อืมก็อธิบายได้แบบนี้ เชื่อไหมนะคะว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับถ้าไม่เชื่อก็ลองไปนอนประมาณสามทุ่มเลยครับคุณจะตื่นประมาณเจ็ดโมงแบบที่ไม่ต้องมีใครปลุกเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอละตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ